เสียงกังวานหวานแวว พระเอกเขาออก แน่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพอแล้วพอแล้วอย่าเข้ามานะ
ไอ้ยุบหญิง จริงจังกันไหมวะ
คัด
พูดอะไรวะ
ตกใจแล้ว ใจ
เนี่ยชอบแอบช็อตเล็ก
น้ำเปรี้ยวออกเลยครับ
ธงค่ะ 4 3 2
ผมเป็นพระเอก
ขำอะไรวะ
เดี๋ยวพี่จะทำท่าไหนพี่ทำท่าไหนมากัน
นี่
โอเคโอเคโอเค จูนจูน
อย่างนี้ต้องให้เจอพี่แมทนะพี่แมทธิวโอ้โหตาย
5 4 3 2
ผมเป็นพระเอก คุณจะพาแก้วไปจากที่นี่ไม่ได้
อะไรอาจารย์ ขำอะไร รอแป๊บนึงให้นะ
4 3 2ขอเช็คน้ำเกลือหน่อยนะคะ
พี่พยาบาลคนสวย ช่วยตัวหนูด้วยเถอะนะ รู้สึกว่าตัวชาๆเมื่อตอนเห็นหน้าใสๆประเดี๋ยวตัวร้อนประเดี๋ยวตัวเย็น สงสาร
ใครไปแกล้งมันอ่ะ
อุ้ยอุ้ย5 4 3 2
อุ้ย โอ้ยประตูไม่เปิด โอ้ยระวังประตูชน
โอ้ย
4 3 2
จริงๆ พี่ไม้เป็นนางเอกดัง
ไปเล่นที่ไหน
5 4 3 2
จริงๆ พี่ไม้เป็นนางเอกดัง ไปเล่นที่ไหนก็มีคนตามจีบ สงสัย ที่พี่ไม้
ใจเย็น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 
5 4 3 2
จริงๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองเนาะลองเนาะได้5 4 3 2
จริงๆพี่ไม้เป็นนางเอกดัง ไปเล่นที่ไหนเอาไว้เอามือ
เอาใจเย็นใจเย็นอ่ะ
อืม
ไม่ร้องไม่ร้องโห
คนเก่งเห็นไหม ไม่ต้องเครียด ไม่เป็นไรเดี๋ยวงั้นเรามาท่องกันก่อนเนาะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง้
โอ นี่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  ได้ไม่ได้ว่าอะไรเลยมาเร็วไหม
อ่ะ
มาไหนไหนไหนจะเอาให้ได้ก่อนไม่เป็นไรครับ ไม่ขยี้ไหม เร็วคนเก่ง เห็นไหม
เอาน้ำมะกินน้ำมะเอาปะ
กินน้ำปะ
เอาปะ
เอาน้ำไหม ยาอมไหมเจ็บคอ เอามา
พี่ไม้ก็ ไม่ใช่พี่แก้วก็
เออ
ก็
อ่ะ
พี่ไม้ก็
เอาใหม่หน่อยที
พี่แก้วก็ คนอย่างพี่ไม้ไม่ต้องการให้ใครใส่ใจหรอก ถ้าพี่ไม้ให้ใครใส่ใจนะป่านเนี้ยมีไปแล้ว
มีอะไร
โหสละอองไงเล่า
เฮ้ยสตือ
จริง
อ่ะเข้าอันนี้เลย
ไอ้บอกแล้วให้ อ้วงมากไม่ไหวแล้ว
จริงๆ
อ๋อขอน้ำให้วายหน่อยครับขอน้ำ ครับ ห้า
5 4 3 2
จริงๆ พี่ไม้อะเขาเป็นนางเอกดังไปเล่นที่ไหนก็มีแต่คนมาตามจีบ ต้องอะไรนะ
ใส
สงสัย
สูง
5 4 3 2
นี่ไปต่อกันที่สิงห์บุรีอีกเหรอ นี่มันกะจะหัวกันด้วย ไม่ได้
ใจเย็นๆ
ปีด
3 2
นี่ไปต่อที่สิงห์บุรีกันอีกแล้วเหรอ เฮ้ยกันต่ออีกไม่แล้วไม่แล้ว
ไป
ไปต่อกันที่สิงห์บุรีอีกเหรอแค่นี้โอเค
นี่จะไปต่อที่สิงห์บุรีอีกเหรอ
5 4 3 2
นี่จะไปต่อที่สิงห์บุรีกันอีกเหรอ
นี่กะจะ
ไม่รู้จริงๆคุณแม่ยก ฮะ ฉันเนี่ยนะแม่ยก แล้วจะมาตาเหลือกอะไรใส่ฉัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เป็นอันว่า ถ้าพระเอกธงทองของฉันเนี่ยดังเมื่อไหร่แล้วก็ ติดตามผลงานเขาในจอทีวีก็แล้วกัน จริงเหรนส่งแขก
ขอโทษ